สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนาแถวชนบทนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือนาข้าวนะครับแต่วันนี้ผมพาทุกคนมาชมที่นาผมเองนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำหมดนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ดูผมเจอลูกอะไรไม่รู้ครับแต่กินได้นะครับเนี่ย เราดูข้างในกัน รสชาติหวานครับ หวานแล้วก็หอม เนี่ยครับ ที่ยี่สิบไร่ครับ จากนี่ไปเลยครับ ยาวไปนู่น ที่เขียวๆนั้นคือนาข้าวนะครับ มีต้นเอื้องไม้นาด้วย ดอกสีขาวบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ผมได้ยินว่าแถวนี้จะมีผักขะแยงด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็นต้นกระบกนะครับ แถวนี้จะมีเยอะมาก มาอยู่แบบบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกว่าร่มรื่นแล้วก็สบายใจครับ เงียบมีอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ อยู่กับเสียงนกเสียงกา มีต้นไม้ดอกไม้มากมายให้เราชมนะครับ ดูครับ ดอกไม้สีเหลือง ไม่รู้คือดอกอะไรครับมี <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศไทยมีอะไรนะบลูเบอร์รี่ป่า นี่มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะครับ นี่ครับ เหมือนบลูเบอร์รี่เลยอะ นี่ครับ แต่ผมไม่ชิมนะครับ ผมไม่กล้ากิน แถวนี้เริ่มจะกลับมาใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแล้วครับ เขาจะมาเลี้ยงวัว มีวัวมีควายเลี้ยงแล้วนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ทีมงานเรามาเกี่ยวข้าวครับวันนี้ นู่นครับ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวกันนะครับ หลักๆ นี่ผักติ้วครับ ผักติ้วกินได้ครับ สวยนะครับนี่ ดูยอดผักติ้วครับ นี่ครับ อือหือ สวยงามมาก ยอดยังใหญ่เลยนะครับ แกงใส่เห็ดเนาะ นี่แหละครับ ทางอีสานว่าเราจะของกินเดินมาตามป่าตามทุ่งนาแบบนี้จะมีของกินให้เราหากินได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องซื้อต้องหาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดอกไม้ดอกใหญ่ โห นี่ข้าวมันจะได้เกี่ยวไหมเนี่ย สวยงามมาก เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูผักติ้วเต็มเลยครับเนี่ยครับ ดูครับ ผักติ้วทั้งนั้นเลยนะครับ นี่อีกครับ ยอดใหญ่มาก ขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าผมมี ถ้าแบบไม่ติดอะไรนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอนเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปคลิปให้ แล้วก็ขอบคุณที่มาติดตามช่องเล็กๆ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย